สวัสดีครับพี่น้องทั้งช่องอินดีผีเจ้าป่าครับว่าพอดีผีเจ้าป่าครับคลิปนี้ครับพี่น้อง ด้านหน้าเวทีครับพี่น้อง
ขอพึ่งบารมี กราบพระคุณผู้ทาน ให้ซอยสู้ซอยคำซอยดันให้ดันโดง บ่ผิดเหตุผิดองค์ ให้เสียงมวลกอง ฟ้า บัดลูกหลานในโอ ลำละให้สอดแจ้งอีกซ้ำให้คนมักในลำเพลินเออเออ เออ ลูกอัญเชิญพานพุ่ม กราบวันทาขมานอม กราบวันทา พระผู้ เจ้า
นะครับนี่คือบรรยากาศด้านหน้าเวทีของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับบัตรร้อยยี่สิบครับพี่น้องบัตรร้อยสี่ร้อยยี่สิบนะครับ พบกับศิลปินรับเชิญนั่นคือค่ายโตเกียว มิวสิกของปุยวันฟิเลนนะครับผ่านไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ที่เป็นทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินเขาทำการแสดงยาวไปถึงสอดสว่างแจ้ง นะครับอยู่ที่วัดเสมาใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาครับ ทางปีกทางเต็มไรเขากันนั่งอยู่ทางปีกครับพี่น้อง เมื่อนี้คนถือว่ากะหลายอยู่ครับพี่น้องครับคนเหมือนครับพี่น้อง
พระครูบอกสอนเลี้ยงมาพระครูอาจารย์โรงเรียนที่สอน องศาสตร์องศิลป์เทพไทยเทวา เหตุของยายตา สอนศาสตร์วาดเสริ
ศาสตร์ทุกศิลป์คือครูช่วยเติมได้สร้างได้เริ่มองค์เพชรลำเพลิน กราบบูชาพระครูผู้สอนมา น้อมจิตน้อมใจธูปเทียนดอกไม้บูชาให้เป็นลำเพลิน ช่วยคำชูอยู่
วันนี้มี แอล อี ดี ทั้งหน้าพร้อมครับพี่น้อง ทั้งหน้าตู้พร้อม
โอ้ยตายพวกข้าน้อยขอเข้ามากับก่อนพวกข้าน้อยขอเข้ามากับก่อนจะยกดอกไม้ไปอ้อยอคู่ให้ซอยช่วยเสียงส่งกำใจให้เพชรงามใส่ในการลำนี้อ้อให้มาบ่อยสาลือบอกต่อให้มาบ่อยสาลือบอกต่อเพชรเพื่อนที่โก้มวนแห่แดนไทยก่อนออกสายยกมือไหว้ขึ้นมาขอน้องบูชาพระคุณเจ้า ยกเอาไว้ หัว ไว้ใจหัวรวมลำลึกพระพุทธ สันสารที่ ละนา โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ยโอ้น้อยังมีศรัทธาเอ้ยเพชรลำเพลินเสียออกโอถวายต่อพระครูแล้วถวายต่อพระครูแล้วให้เสียงกลองดอกมวนยินดานเอ้ย พระครูบูชาพระครูผู้สอนมา น้อมจิตน้อมใจธูปเทียนดอกไม้บูชาให้เพชรลำเพลินนา ช่วยคำชู น้อมจิตน้อมใจ เทิดไว้ กราบลา ทุกคุณครูบา อาจารย์ที่สอนส่ง ผมเพชรลำเพลิน ได้ อยู่กิน เป็นศิลปินชาวดินชาวเดินได้กล่อมแฟนทั่วไทยนานเนินซาบซึ้งเหลือเกิน
พ่อ ไอ้รถบ่ไอ้เขาจะออกว่าได้ไหม เขาทักมาบอกผมว่ารถรถไอ้ปิ๊กออกว่าได้รถปิ๊กออกว่าได้ จอดด้วยไหนล่ะ อันนี้ครับ